ว่าตอนนี้เราพอจะรู้ถึงแรงจูงใจที่พอจะคาดเดาได้ว่าเหยื่อรายต่อไปของฆาตกรจะเป็นใคร
รายต่อไปอีกครับ
ยังมีอีกเหรอคะ
สวัสดีครับคุณตำรวจ พูดโกหกมันไม่ดีนะครับ
มึงหมายความว่ายังไง
ก็จริงๆแล้วเนี่ยคุณตำรวจไม่มีอะไรอยู่ในมือเลยแต่เสือกออกข่าวว่ามีเบาะแส อย่างนี้เขาเรียกว่าโกหกเห็นๆนะครับ
ตำรวจโกหก
เปิดเสียงลำโพงหน่อยสิครับ คนอื่นจะได้ฟังกันด้วย
เปิดเลย
ผู้กองเปิดเลยครับช่วยเปิดลำโพงได้ครับ
ฟังเลยค่ะ ยังไงคะ
พวกเรารอฟังอยู่นะครับคืออะไรครับเลยครับ
สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยที่พวกคุณเนี่ยอุตส่าห์มอบฉายาให้กับผม ผมฆาตกรทองคำเปลวครับ
เฮ้ยฆาตกร
ผู้กอง ฆาตกรทองคำเปลว คือคืออะไรครับผู้กอง
ยังไงคะผู้กอง
วันนี้เนี่ยไหนๆคุณตำรวจก็แถลงแล้วนะว่ามีเบาะแสจะจับผม งั้นถ้ามีจริงเนี่ยเรามาเล่นเกมกัน ส่งนี้เป็นไงครับ ผ่านรายการสักคุณสัญญา
กองมีเล่นเกมด้วยผู้กอง
แล้วทำไมต้องทำตามมึงด้วย
คุณตำรวจ เกมนี้เนี่ยไม่ได้จะให้เล่นฟรีๆนะครับ ต้องมีอะไรเดิมพันด้วยถึงจะสนุกพร้อมไหม
เล่นเกมไม่เดิมพัน
เดิมพันอะไรคะ
เดิมพันอะไรของมึง
ผมอยากกลับบ้านเฮ้ยเสียงเด็ก
เสียงเด็ก
เสียงเด็กด้วยอ่ะยังไงคะผู้กอง
ฆาตกรโรคจิต
เสียงเด็ก
ถ้ามึงจะเล่นมึงมาเล่นกับกูอย่าเอาชีวิตคนอื่นมาเกี่ยว
แล้วเจอกันนะครับคุณตำรวจ บ๊ายบาย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ
เอาจริงเหรอ เฮ้ย
เฮ้ย
คืออะไรครับเฮ้ย
คุณตำรวจช่วยฉันด้วยค่ะ ดูให้โดนจับไปอ่ะ เฮ้ยแม่เด็ก
แม่เด็กเหรอ
แม่ตามมาไปไหนหรือเปล่าคะ
แม่เด็กเหรอ เฮ้ยผู้กองตกลงคืออะไรครับ
ตกลงยังไงคะ
ในสายคืออะไรครับนะผู้กองเป็นฆาตกรทองคำเปลว
แล้วผู้กองจะช่วยเด็กยังไงคะ
และมีเด็กด้วยและจะเล่นเกมผู้กองสามารถทำได้ไหมครับ
ผู้กองตอบหน่อยสิคะผู้กองผู้กอง